ขึ้นไหมขึ้นแล้ว อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แบบ ปีศาจอยู่สายเดียวกันนะ
ทุกอย่างแก้ได้
อันนี้เราจะประกาศยังอะว่ารีมิกจะกลับไปแข่งไปเจอยูซอนอะ
<laughs> ดูสภาพผมก่อนพี่ ยูซอนก็ไม่น่าไหวเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่แค่ผมไม่ไหวนะผมว่ายูซอนก็ไม่น่าไหวเหมือนกัน <laughs> อ้าวมันไม่ขึ้นในช่องเบคอนนะพี่ช่วยเช็คผมเช็คหน่อย
หนึ่งอยู่ในนี้นี่ หนึ่งน่าจะจัดการอยู่มั้ง
ผมขึ้นแล้วนะแต่ ช่องไหนวะเนี่ย ช่องเบคอนช่องเบคอน ทีมเต็งมีอะไรบ้างพี่นอกเหนือจากทีม แฟต แล้วก็ SGP แล้วก็ แชมป์จาก ไต้หวันน่ะ
พูดถึงทีมเต็งไม่พูดถึง Bacon Time ได้ไงวะ แย่จัง
ต้องกลัวเต็งเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยครับผมสวัสดีครับวันนี้เปลี่ยนช่องไลฟ์นะครับ ไหนเพื่อนๆผมอยู่ไหนเนี่ยไหนบอกว่าจะมาลุ้นด้วยกัน เรามีทีมที่แบบว่าดวงซวยแบบโคตรๆอยู่ทีมหนึ่ง ทารอน <laughs> ผมว่าทารอนต้องโดนแน่กรุ๊ปอัปเดตอะ โอ้ Discord คนอย่างเยอะอะพี่ เต็มตัวโดนเลยเต็มตัวโดนป่วนเลยเด็กๆพร้อมป่วน
พี่ก็พร้อมแบน
นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นสายกันนะครับ เดี๋ยวเขาดาวอยู่นะครับ ปีหน้าให้มารอดูนะ ไหนโมนาพี่โมนาเพื่อนผมอยู่ไหน กิลเดอร์ ไหนวะผมยังไม่ชินเลย อ่ะแบบนี้ได้วะได้ชินละชินละ เบคอนเจอบาซ่าบาซ่าไปอยู่แล้ว ยูซอนกลับมาแล้วพี่คิดว่าไง มัน เขาแบกเกินไปอ่ะแล้วแบบหาคนแทนเขายากนะครับต้องให้เวลานิดนึงถ้าอยากจะหาคนมาแทนเขานะครับ สวัสดีครับ เปิดไลฟ์แบบนี้ได้เหรอได้ครับผมได้ครับไม่รู้กัน เขาว่ากันว่าได้ เขาลือกันว่านะ เดี๋ยวเรารอเขาดาวอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่าอีก1 นาที พี่ไม่เปิดจอในดิสเหรอครับจอใน Discord เหรอ เปิดจอใน Discord เอาจอไหนอะจอนี้ไป คิมเซนเซเล่นโหดไหมครับคิมเซนเซนะ โหด แต่ต้องไปงัดกับโอ้โหปีศาจทั้งนั้นเลยนะใน APL ใน AWC ผมตามเพื่อนๆก่อนนะครับ <coughs> ทุกคนอย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ โควิด -19 นะครับ และร้ายแรงมาก เฮ้ยเด็กไหนอะเด็กไหนเนี่ย มีเด็กมันลุ้นสายด้วยป่ะ
หล่นขนาดมันไม่เป็นไรโชคดีเนาะ
พี่ตีมีสายที่เราอยากเจอไหมมีแบบคนที่เราแบบอยากเจอไหม ช
ฮัลโหิลได้ยินโหลได้ยินเสียงผมเปล่า
วๆอ่ะ ได้ยินครับ
โอ้โห
สามารถเข้ามาลุ้นใน Discord
แม่เห็นแล้วแม่เสียวเหมือนกัน
กับผมได้นะครับ
บ้าอยู่นะ
เออพี่มิกอะโอ้โหรายการเนี้ยจริงๆผมได้ลงนะแต่แบบฝีมือตกแบบไม่ได้ลงหยอกหยอก
อ๋อ ทีมไหนทีมไหน
อืมทีมไหนเดียว
อ้าว
จริงๆผมแบบ
ไม่ทันใช่ไหมล่ะ
ใช่พี่มันแบบหมดเขตสมัครไปก่อนอ่ะ
ไม่ตบมุกไม่ทันไหมล่ะใช่ไหมล่ะ หมายถึงอ่ะ
<laughs> ใช่คิดมุกไม่ออก
ลุงอุ๊ย ลุงพลไปไหนแล้วครับ <laughs> ลุงพลเกมแล้วนะครับเกมแล้วนะลุงพล ล่าสุดเกมไปแล้วครับ
อ๋อ
คิดว่ายูซอนจะโหดไหมสายเดิมครับสายสไตล์ของเขามันเล่น ง่ายครับ แบบว่า โมนา
มันถ่ายทอดสดจำนวนถึงคุณสูงสุดแล้วว่ะเพื่อน
เปิดในนี่ไงเพื่อนใน Garena
ลุงพลไปแล้วลุงจะไปเมื่อไหร่ล่ะครับ
มาเดี๋ยวเราออกให้
ไม่เป็นไรก็ได้
เรา ทีมที่ดีที่สุดกันมาแล้วเรียบร้อย
เต่าหงอย
คุณนาฝาข้างนะครับญี่ปุ่นก็มาเกาหลีก็มา
บราซิล
บราซิลไม่ได้มา
Free Fire EVOS Free Fire นะแชมป์โลกนะครับโอ้ยอย่างเท่อะ
ทั่วทุกมุมโลกจริง
ให้มิกไปอ่ะ
ถ้าไปก็แชมป์จักรวาลนะเพื่อนอะไรส่งอะไรให้กูแล้วถ้ามึงไป
ตอนนี้ก็เลยจัดได้เป็นรูปแบบที่เห็นบนหน้าจอนะฮะ
เมื่อไหร่ไม่ที่กูพูดแต่เมื่อไหร่มึงจะไปเล่น Free Fire
อ๋อเล่นไปแล้วเลิกแล้วนี่
ตัวของเวียดนามไชนีสไทเปนะครับไทยแลนด์อินโดนีเซีย MSP นะครับหรือว่ามาเลเซียนะครับสิงคโปร์ฟิลิปปินส์นะครับ China
ROV
บราซิลและ Japan ครับผม
โอ้นี่ผมเพิ่งอัปเดตเลยนะฮะ
ใช่ผมอัป patch มาฮะ
เพราะผมคิดว่าโอ้โห
ที่นี่
ทวีปเลยนะ
ใช่ข้ามทวีปเลย
ก็ดูกันไปนะครับ เมื่อกี้นี่มี3กลุ่มนะที่มี3ทีมนะ
ถูกต้องนะครับก็อธิบายนิดนึงนะครับกฎกติกานะครับ
จับไม่ทัน
ก็จะแบ่ง
ดูกติกากัน
ครับท่านผู้ชมครับการแข่งขันทั้งหมดเป็นแบบ double round robin หรือว่าพบเจอกัน best of two นั่นเองนะครับ
ครับผม
4ทีม
ว่าแบบพิกนะครับผมผู้ชนะเนี่ย2-0จะได้3แต้มนะครับเสมอกัน1-1จะได้1แต้มครับผมแล้วก็ถ้าแพ้0-2เนี่ยนะครับผมก็จะได้ไม่ได้สักแต้มเลยครับผม
ไม่มีแต้มติดไม้ติดมือครับ
อ๋อนี่คือ
ก็จะมี4ทีมนะฮะ
ใครไม่แบบแสบแก้วหูมาก
แล้วเดี๋ยวก็อธิบายให้นะครับว่าในการจับเนี่ยจะมี
โดสองเอง
อย่างไรบ้างซึ่งมีแน่นอนนะครับผม เนี่ยฮะก็สำหรับในการแข่งขันตรงนี้ครับคุณวินซี่ครับ
search เลย
รอบ qualifier semifinal grand final นะครับจะเป็นสาย upper bracket และ lower bracket นะฮะ
โอเคนี่ว่ะ
เนี่ยก็จะหา 1 2 3 4 นะครับเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็ลงไปที่แมตช์ที่อยู่ด้านล่างนะครับผม
ถูกต้องนะครับง่ายๆว่ามีโอกาสแพ้ได้1ครั้ง
โอ้ยแสบหู
แพ้ได้ครั้งเดียว
ไม่ใครวะเนี่ย
ครับถ้าเกิดแพ้เบิ้ลก็เรียบร้อยเลยนะครับผม
ฮะ ไม่ใครวะเนี่ยติ๊ดติ๊ดติ๊ดเนี่ยใครเลี้ยงหนูวะเนี่ยเฮ้ย
ผมได้ยินมานะซี่ว่า ทั้งหมดเนี่ยรวมๆที่เราจะได้ดูกันเนี่ยกว่า110 แมตช์เลย
แฟด
โอ้โห
เบคอน
110 แมตช์แต่ว่ามันเป็นเกม RV นะก็จะเร็วๆหน่อยละกันแต่นี่ครับจับมา
แต่เบคอนบุรีรัมย์ไป
ทีมแรก
โอ้
บุรีรัมย์
เวียดนาม
เบคอน
ทีมแฟลชครับผม
ทีมแฟด อ่ะทีมแฟดมาแล้ววะ
ถ้าจับประเทศได้
มึงดีเลย์จังวะ
เอาเหรอ
โยกไปอยู่อีกกลุ่มจะไม่มีทางอยู่ในประเทศ
เวียดนาม
เดียวกันลีกเดียวกันในกล่องเดียวกัน
ของกูดีเลยเหรอ
จะไม่มีทางอยู่ในกลุ่มประเทศเดียวกันลีกเดียวกันในกล่องเดียวกันในกลุ่มเดียวกัน
YouTube ดีเลย
เอาง่ายคือตอนนี้กลุ่ม A ถ้าได้เวียดนามอีกจะไม่อยู่ในกลุ่ม A ละ
โยกไปกลุ่ม B
จะหล่นลงมาก่อนผ่านเข้าสู่รอบต่อไปไม่ใช่
ไม่ใช่
เนี่ยได้เวียดนามละ
เวียดนามนะ
เกมมิ่งครับจะถูกโยกไปกลุ่มอื่น
ไม่ไทยแลนด์
เป็นกลุ่ม B
เบคอน
ไม่ใช่
ปวดหูว่ะ
นะครับผม
อันนี้เบคอนกลุ่ม3มิกกลุ่ม C
ของประเทศตัว
B B B ตัวนี้น่าอยู่สุดนะ ตอนนี้ B ใครไม่ช็อตอ่ะดูให้หน่อย
จับฉลากมากจับที่ประเทศเวียดนามนะฮะเราไม่ได้จับเองนะ
ใช่
เวียดนามอีกไหม
ไม่ไทยแลนด์
ใคร
นะครับน่าจะเป็น Bacon Time ครับเพราะว่าเป็นซีที่1นะครับ
ครับผม
เราได้อยู่
ไปอยู่ในกลุ่ม C ครับผม
กลุ่ม C ครับ สวยโอเคเราหนีแฟดได้แล้วหนึ่งคน
ในกลุ่ม D นะครับในทีมที่
ไม่เดี๋ยวเราไปเจอไส้งอนทารอนนะเพื่อน
เจอไส้งอนทารอนไม่อยู่ไส้งอนไอชื่ออะไรนะไอแชมป์ไต้หวันน่ะ
โอ้นี่เป็นบราซิลครับผม
ม็อบ
ม็อบ
โอเวอร์คล็อกครับผม
ม็อบอย่างโหด
บราซิล
ใช่ครับนี่
ไต้หวันโหดหมดทุกคน ยังไงก็ต้องเลือกเจออยู่แล้ว
ที่นี่บราซิลโอเวอร์คล็อก
ใช่ครับทีม
บราซิลนะครับ ตอนนี้ทีมเต็งออกมาแล้ว2ทีมนะครับ
เขาจะ
แฟดกับ Bacon Bacon ไม่รู้เต็งป่ะ
เขาไล่ไปเลยครับผม
เขาไม่ได้จับเอรวมมาก่อน
ใช่แล้ว
โอเค
ไล่ไปเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ครับผม
เฮ้ยทันเดอร์
ทีมนะดีวานะ
โอ้ย
ทีมนี้ย้ำอีกครั้งนะ
ญี่ปุ่นไปแล้ว
กรุ๊ป A กรุ๊ป A ไม่ใช่ group of death แล้ว ยังไง group of death อยู่กรุ๊ป C แน่นอน มึงรอเลย <laughs> มึงรอเลย
กูว่ามาแมสกูว่าแมสมา
แมสอย่างงี้ SGP ไม่แมสก็ SGP
กรุ๊ปนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ใช่
จะเป็นทีมอะไรจ้าเอหมีมายังหมียังไม่มาทีมญี่ปุ่น
โอ้ญี่ปุ่น
ซีนายเกมมิ่งครับผม
ซีนายครับกรุ๊ป B ครับ
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยเบคตัวเขาเนี่ย
ซีก็ได้นะ
SGP เพิ่งมาฮัลโหล SGP ไปก่อน
เรียก
ไปก่อนเอาอินโด
อินโดเอาอินโดก่อน
สองของกลุ่ม C ครับ
เอาอินโดเราต้องเริ่มสายล่างอย่างที่พี่มิกบอกเลย
แม่ง
เราจะแชมป์
เอ
Bacon Time ขึ้นมาที่หนึ่งแล้วปั๊บเอ้ย
อุ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้
อ้าวอินโดโซทำไมตายเดียวกันเลยอ่ะ
ใช่ครับเอ็งเจิลครับ
โคเรีย
ซีนะครับ
สวย
มึงดูพร้อมกูไปไหนมิก
ยังแมสยังไม่ออกไซงอนยังไม่ออก
ที่ค่อนข้างมีดีวานะครับ
มิกตอนนี้มึงอยู่กลุ่มอะไรเนี่ย
กรุ๊ป D กำลังล้วงกรุ๊ป D อยู่เลยตอนนี้
ใช่ใช่
อ๋อกูไวกว่ากูดูในเฟซอะ
เรียบร้อยละ
ต่อมาครับผม
มึงจะดูทำไมในเฟซวะ
ดีนะ
ในดิสมันดูไม่ได้เพื่อนคนมันเต็ม
ในดิสผมก็ดูไม่ได้พี่คนมันเต็มดูใน YouTube เหมือนกัน
อันนี้เป็นทีม
โอ้ในอยู่ใน YouTube อ่ะ
ทีม3ดาวครับผม ฟรีสตาร์ครับจาก
ดูใน YouTube ก็ได้
เหมือนข่าวแว่วๆมาว่าเจอเป็นโค้ชด้วย
เอ้ยได้ยินมาใช่ไหม
แว่วๆมาแว่ว
แว่วๆมานะครับผม
เอ้ยเปิดการ Garena ให้
แมทเอ
นี่ไง
มาแล้วแมทกลุ่ม A จ้า
เอโอ้ยทีมแฟต
กูรักกูแค้น
เชี่ย เรากูว่ากรุ๊ปซีนี่เดือดเดือดเลยนะ
เอนะแล้วทารอนยังไม่
เดือดเดือดอยู่แล้วแหละกรุ๊ปซีเนี่ยน่าจะไม่น่ารอด
ไม่ยังไม่แน่เพราะว่ากลุ่มออฟเดตแบบส่วนใหญ่นะ
กูว่าไทยนะอยู่กรุ๊ปซี
อยู่บี
ทีม
วันไปแล้ว
บุรีรัมย์ก็ทารอน
กลุ่ม A เนี่ยทารอนอยู่แน่นอน
กับแมทนี่ไม่รู้เป็นอะไรกันนะนี่ใช้ไทเปครับ
วัน
เขาไม่ได้ห้ามเจอกันใช่ปะทีม
ห้ามเจอห้ามเจอห้ามเจอ
ห้าม
เขาห้ามเจอ
ห้ามเจอห้ามเจอ
อ๋อห้ามเจอ
ใช่ใช่ทารอนจองกรุ๊ป A แล้วกูว่าเนี่ยทารอน
เจอก็เหี้ยแล้วมิกจัดทารอนกรุ๊ปซี
ทารอนมา
ใช่เหรอ
ไม่แล้วประเด็นเป็นคือแฟตกับแมทก็เป็นอะไรกัน
กูบอกแล้ว
ครั้งที่แล้วผมก็จำไม่ผิดนะ
บันเทิงละมึง
เดียวกัน
อ้าวตอนแรกเขาบอกว่ามันห้ามอยู่เดียวกันไม่ใช่เหรอวะเหมือนแบบ
อ๋อนี่ไงเขาโยกให้แล้วเขาโยกให้แล้ว
เออเขาโยกเขาโยก
นี่ไงนี่ไง
อุ้ยทารอน
ใจสั่นเลยเมื่อกี้ตอนแรกแวบ
กูใจแป้วเลย
เดี๋ยวเขาย้ายเดี๋ยวเขาย้ายเดี๋ยวเขาย้าย
โยกโยกไปพี่โยก
นี่เราผิดพลาดข้อมูลอะไร
มุกไม่เห็น
นึกว่ามาแล้วแวบเลยเมื่อกี้
ไทย
บุรีรัมย์อีก
บุรีรัมย์ไปกรุ๊ปเอ
อัปเดตจ้า
กรุ๊ปเอมาแล้วมึงอย่างเงี้ย
กรุ๊ปดีนี่สมชื่อป่ะกรุ๊ปน้ำดี
บุรีรัมย์
ไหน
อินโดบอกกูมาทำอะไร
ใช่บุรีรัมย์ไปเอ
บุรีรัมย์กรุ๊ปเอ
ถ้าม็อบกับไซงอนไปบีกับบีกับดีนี่หวานเจี๊ยบเลยนะ
หวานเจี๊ยบเลยหวานเจี๊ยบเลย
บีไม่ได้แล้ว
แต่ถ้าเกิดม็อบกับไซงอนอยู่ซีหมดหวานเจี๊ยบเหมือนกัน
ไม่เกี่ยวกับพิซซี่นะเนี่ย
นี่มาอยู่กลุ่มเดียวเนี่ย
เราต้องเลือกแล้วว่าเราจะเอาเจอม็อบหรือเจอไส้งอน
มีคนใน
เลือกไม่ได้มิก
ในกลุ่ม community ผม
ทำไม
ไซงอนแล้วพี่เจอไซงอนแล้วพี่
บุรีรัมย์คือตายมึงตายแน่บุรีรัมย์
จะเป็นใครครับผม
เอาไซงอนออกไปอยู่ซีแล้ว
ครบแล้ว
เจอไซงอน
เรียบร้อยไส้งอนนะ
คู่นี่วิกฤตเลยนะ
เจอไซงอนถ้าม็อบอยู่ด้วยกันมัน
ไปอยู่กรุ๊ป C นะ
มันสองกรุ๊ป
B เนี่ยมี B Gaming อยู่นะครับ
ใช่โอ้ย
โอ้
เดือดอยู่
เฮ้ยคนซ้ายนี่คุณแบบส่งพลังให้เขาจับปะเนี่ย
เสียงมิกสะท้อนมาก
ไม่กลัวหรอกว่าต้องเจอใครไอ้มิก
เออ
ผมว่าไม่ใช่
กลัวนิด
มึงไป AWC มึงกลัวปะล่ะ
มึงเข้าใจคำว่าเหนื่อยปะ
จับเอามันเลย
มึงเข้าใจคำว่าเหนื่อยปะเก่งไม่กลัวหรอกกลัวเหนื่อยบุรีรัมย์ไปเยือนนรกแล้วร้อนแล้วนะกรุ๊ปอัปเดตกรุ๊ป A แน่นอนครับกรุ๊ปอัปเดตคือกรุ๊ป A แน่นอน
บุรีรัมย์อ้าปากค้าง
และกรุ๊ปที่ชิลที่สุดน่าจะเป็นกรุ๊ปของกรุ๊ป B
เรื่องเกม MOBA ก็เป็นแผ่นดินแม่เลยนะครับผมอีกหนึ่ง
ทารอน
วันบี
วัน
สาย C สบายแล้ว B คือชิลจริง
ม็อบจะไปลงที่ไหนครับม็อบในซีซั่นนี้โหดมากนะครับ
แต่ว่าไม่แน่นะ โหดในบ้าน
ไม่เจอม็อบ
ไม่เจอม็อบโอเคอยู่
โอเคไม่เจอม็อบนะไม่เจอม็อบ
ตรงนี้เป็นอันเดอร์แรง
กรุ๊ปซีสบาย
มาเลเซียสิงคโปร์ฟิลิปปินส์นะครับหรือว่า MSP นะครับผม
โอเคครับ
เขารวม
โชคดีครับไทยทั้งสองทีมโชคดีครับบุรีรัมย์กับทารอนโชคดีครับ
เราดีสุดแล้ว
บุรีรัมย์น่าเกลียดเลย
อยากเดือดเลยวินซี่
เบคอนโนหนึ่งครับ
เนี่ยเขาเรียกไงไม่ค่อย
ดีสุดแล้วในไทย
นะจนเราอยู่มาปลดปล่อยนะครับสวัสดิการนะ
ม็อบนะครับผม
Standing Player ครับม็อบอยู่กรุ๊ป
นี่เส้นทางปูให้เราแล้ว
ถ้าแม่งไม่ห้ามอยู่สายเดียวกันน่ะก็คือซัดกันเองหมดเลยไทย
ตีกันเองหมดเลย ว่าไทยแลนด์3ทีม
เรียบร้อยนะครับกรุ๊ปได้สรุปกันแล้วนะครับกรุ๊ป A นี่เป็นแฟต
ตึงจัดเลย
เอ้ยเลยเขาจัดสายให้เลยเหรอ
ฮะ จัดสายเลยพี่
อะไรมันเป็นแบบนี้วะ
เป็นไรมึงเป็นอะไรตอนนี้มึงเป็นอะไร
ไม่คืออะไรอ่ะ
มันเหมือนมิกเห็นอะไรอยู่ตอนนี้
ใน YouTube ไง
เห็นอะไรอยู่เนี่ย
ก็บอกไม่ใช่เฉย
อ๋อมันไม่ใช่จัดสายมันไม่ใช่จัดสายข้างหลังเป็นตาประเทศ
ใจเย็นใจเย็น
ตกใจหมด
จะมองเห็น
โลก
แล้ว
ก็กรุ๊ป A นะครับได้ไปทีมแฟตนะแล้วก็ทีมดีว่าอันนี้น่าจะหมามืดชัวร์สวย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 จัดจัดแล้วก็แมสนะครับ
ได้ก็เป็นมา
แล้วก็บุรีรัมย์
ถ้าหลุดมาได้ก็มามืด
หมามืดเนี่ย
ถ้าหลุดมาได้คือมึงหมามืดแน่นอนอ่ะมึงได้รับแน่นอนนะทีมหมามืดอ่ะ
ถ้าหลุดมาได้ก็มันเลย
AWC นะครับแข่งวันที่เท่าไหร่โมนาว่าไป
โอ้ยโยนมาอย่างนี้เลยเหรอ
รู้ไหมว่าแข่งวันที่เท่าไหร่แข่งวันที่เท่าไหร่
อ๋อที่พูดมาคือพี่มิกจำได้
ไม่ได้
เริ่มวันที่19มั้ง
เริ่มวันที่19มิกว่าแล้วก็เบคอนกับทารอนนี่ถือว่าเฉยๆเพราะว่าได้เจอ SGP ส่วนทารอนได้เจอม็อบเราเบากว่านี้แต่เราก็หนักพอกันน่ะหนักพอกัน
มันเอาเข้าสอง
เจอไรเบิงไง
ไรเบิงแต่ม็อบน่าจะเดือดกว่านิดนึงไม่นิดอ่ะม็อบน่าจะเดือดกว่าม็อบซีซั่นนี้
ทีมแต่ละกลุ่มก็น่าจะถ้าไม่พลิกโผก็เบคอนไซงอนแล้วก็ทารอนม็อบเนาะ
ใช่ใช่ส่วนกรุ๊ป B วันเนี่ยไปแน่นอนมาแน่นอนแล้วก็
วัน
V Gaming
V
V
ก็โหดใช่เหรอ
กรุ๊ป A เนี่ยมึงใคร
มัน
ใคร
ไม่น่ารอด
เอาไอ้นี่เลยดีว่าก่อนเลยเอาดีว่าตั้งก่อนเลยแล้วอีกทีมหนึ่งใครดี
ดีว่าดิตั้งตกเข้า
ต้องโอนให้ออก
ดีว่าดิตั้งตกหรือตั้งเข้า
ตั้งไว้เลยตั้งออกไว้ก่อนเลย
รีเขาเหรอไอ้นี้ไอ้สัตว์
โอ้ยมึงดูกรุ๊ปออฟเดส
เชี่ยหนทางของผู้ชนะไงมิก
มันของแชมป์โลกไง
ถ้าแบบไม่อวยนะผลงานที่แบบล่อแร่ที่สุดนะบุรีรัมย์น่าจะยากสุดแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าบุรีรัมย์เขาแบบมีพลังฮึดแบบทัวร์ต่างประเทศบ่อยมาก
ใช่ครับ
แต่แมสกับแฟดก็ไม่ใช่ย่อยนะแฟดเนี่ยแทบจะไม่ค่อย
แมสดึงยูซอนกลับมาแล้ว
แมสดึงยูซอนกลับมาแล้วยูซอนห่างหายไปนานนะไปทำอะไรมาวะโอมึงรู้ใช่ไหม
ฟาร์มเปล่า
เป็น brand am ไหม
brand ambassador ไปนะครับ
มีจุดเด่น
เชื่อว่า
จะฟาร์มในใต้เตียงหรือเปล่า
ผมไม่เคยเดาผิด
เขาไปเป็นนักพากย์มาเอาไปนักวิเคราะห์
เป็นสาย analyst
แต่ H2K เขาไปจับฉลากได้ไงเนี่ย
ไม่ใช่ H2K ไม่ใช่เฮ้ยไม่ใช่ค่ะมึงขยี้ตาดูไม่ใช่ H2K
H2K เขาเปลี่ยนเกมแล้วพี่
มิก
ก็นึกว่า ไปจับฉลาก
โอเคนะครับก็จบไปแล้วสำหรับพิธีการในการจับฉลาก
จบแล้ว
ของคนบรรยายอย่างเดียวนะ
ไม่ทำแล้ว
บรรยายเดียวแล้วก็
บุรีรัมย์ตายแน่ไม่บุรีรัมย์เขาได้เปรียบนะครับเพราะว่าเขาได้ฝึกซ้อมกับเวลาตอนแข่งเขาได้เจอคนเก่งเลยไง
โอ้โหสนุกสนานนะ
ที่ไม่ว่า
ผมไม่ชัวร์แต่ว่า
ฝึกฝี
ที่หนึ่งกรุ๊ป A คือบุรีรัมย์ครับที่กลุ่มที่หนึ่งกรุ๊ป C คือเบคอนครับ
ทีมแมส
ปีละ
ยอดแต่ข้อเสียของ
กรุ๊ป B1
ข้อ
ถ้ากรุ๊ป A มันผ่านมาได้นี่มันจะเป็นคนแข็งแกร่งมากเลยนะใคร
โคตรโชคดีครับเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งอะครับ
ไม่โชคคือแบบข้อเสียของ Group of Death คือเราจะไม่ได้ซ้อมกับทีมเก่งๆเข้าใจป่ะคือเขาไม่ซ้อมกันเองโคตรสวยอดซ้อมกับแมส
อดผิดพลาดไง
ใช่ฮะ
เก็บตัวนักกีฬา
ก็หมายถึงถ้าเราไม่แพ้เราก็จะไม่รู้จุดด้อยไง
แต่เราไม่ได้ซ้อมเขานะ
แต่ดีแล้วแหละไม่ต้องด้อย
มึงจะไปหาจุดด้อยทำไมว่าไม่แพ้
ดีว่าบอกกูมาทำอะไรที่นี่ รอดู
กรุ๊ป A ที่หนึ่งของกรุ๊ป A คือเอบุรีรัมย์
ใช่แล้ว
ที่หนึ่งของกรุ๊ป C คือใครครับทารอน
เบคอนทารอนอยู่กรุ๊ป D
กรุ๊ป D กรุ๊ป D ทารอนกรุ๊ป D ครับรีมิกครับ A B C D ครับ
ในช่วงนี้นะฮะ
คือทีมไทยอ่ะสามทีมเนี้ย
อยากให้ออกความเห็นแต่ละทีมเหรอออกความเห็นแต่ละทีมก็นี่เลยตามนี้เลยครับกรุ๊ปที่น่าสนใจที่สุดนะครับคือกรุ๊ป A นะครับผมส่วนกรุ๊ปอ้าวจบแล้วเขาลาไปแล้วอย่างไวมากเลย
เขารีบไป
รีบจ้างน้อยดีเนี่ยเรามาดูนะครับกรุ๊ป A เนี่ยคู่ไหนก็ได้นะส่วนตัวนะครับดีว่าอาจจะมาผิดที่นิดนึงสำหรับผมนะคิดว่านะมาผิดที่นิดนึงแต่ก็คงไม่ใครก็ได้นะสมมติใครที่อยู่ในโซนเนี่ยก็คือผิดที่หมดเพราะว่าทีมเต็งมีแค่3ประเทศที่เป็นเต็งมีแค่3ประเทศก็คือไต้หวันไทยแล้วก็เวียดนามเนี่ยมันตีกันละกูอัปเดตอยู่แล้ว ส่วนกรุ๊ป B นะครับ คู่ที่น่าสนใจน่าจะเป็นวันกับ VGM หรือ V Gaming นะ V Gaming นะครับสอง คู่นี้น่าจะน่าดูสุดนะครับผม แล้วก็ต้องไปลุ้นกับ แล้วก็กรุ๊ป C กรุ๊ป C มีเกาหลี มีเกาหลี มี SGP แล้วก็มีเบคอนนะครับ
เกาหลีอยู่ดีเกาหลีอยู่ดีฮะ
อ้าวไอ้นี่เกาหลีนี่ไงเสือนี่คืออะไร
เสือคือไอ้นี่สิงคโปร์มาเล
อ๋อ งั้นกรุ๊ป D กรุ๊ป C มีแค่เบคอนกับ SGP น่าดูไลเบิงปะทะเกสเซิร์ตไม่ไลเบิงปะทะ5คนนะครับเดี๋ยวรอดูได้เลย รอดูได้เลย ไลเบิง
ปะทะคน มันก็เกินเขาเก่งกันอยู่นี่
เก่งๆแล้วก็ไอ้บอนวีบอนวีเนี่ยมีคิดว่าน่าจะเป็น offlane เบอร์1แล้วตอนนี้นะครับ น่าจะเหนือกว่าทุกคนเลยบอนวีนะครับ
offlane มือหนึ่งในใจผมคือรีมิกครับ
อะไรนะ พูดทีคน
offlane ในใจหนึ่งที่หนึ่งในใจผมคือรีมิก
ยกมือก่อนยกมือโมนาขึ้นพูดก่อนนะ
ไม่กูนั่งเงียบๆก็ได้เพื่อนลุยเลยดีละดีเหมือนกัน
ไปต่อกรุ๊ป D ได้ยินแล้ว
น้อยอย่างเงี้ย
ดีแล้วที่ไม่อยู่กรุ๊ป A อยู่กรุ๊ป A คือซวยจัดเลย ส่วนกรุ๊ป D นะครับ คู่ที่น่าดูนะครับ ก็จะเป็นเกาหลี ทารอน แล้วก็ม็อบนะครับผม3ทีมนี้ ไอทีมงูเขียวคืออะไรอ่ะไม่ใช่มันคืออะไรอ่ะ
นั่นเสือบราซิล
บราซิล
เสือครับไม่ใช่งูเฉย
เสืออ๋อเป็นเสือเขียวนะครับสายเขียว
งู
บราซิล
เสือบราซิลน่าจะ สู้กับเกาหลีสูสีอยู่เพราะว่าบราซิลนี่เขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆยังแพ้ทางทารอนอยู่ไหมส่วนตัวผมคิดว่าแพ้นะยังแพ้อยู่ โอเควันนี้ก็จัดสายเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาลุ้นแค่นี้ โชคดีที่ไม่ได้อยู่กรุ๊ปเดทว่ามา
รีมิกว่ากรุ๊ป C ใครได้ที่หนึ่งครับ
กรุ๊ป C คิด
เบคอนอยู่แล้ว
เบคอนอยู่แล้ว
วันนี้ stream นะครับ donate ให้สัก 2,000 ครับ
ไอ โอ้โห 2,000 เลยเอาเป็น มึงกดติดตามหรือยังดีกว่า
วงเล็บ
เลย stream เลย
เดี๋ยวขึ้นตีมเลยขึ้นตีมขึ้นปุ๊บลงปั๊บเลยได้ปุ๊บลงปั๊บเลย
ได้ 2,000 แล้วก็ออกเลย
กูเลิกติดตามเบคอนเลย
<laughs>
หยอกครับหยอกครับหยอกครับ
หยอกหยอกเหมือนกันหยอกเหมือนกันวันนี้ไม่ stream นะครับวันนี้ผมไม่ stream ถ้าอินเดียลงนี่เสร็จแน่มีอินเดียไหมโมนา
เดี๋ยวไม่มา
อินเดียไม่มานะ
เขา
มีทัวร์ส่วนตัวนะครับเป็นทัวร์ดัง
ล้างเลยพี่
วันนี้ดาวลดไป10 กว่าเกมเพราะเจอตัวเลน offlane ครับ
โอ้โห
ตัวเลนแทงหรือเปล่าเขาออกแทงหรือเปล่าเขาออกแทงหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราลาเพลงแค่นี้แล้วกัน
ดาวให้ไปเนี่ย
โอเคครับผม
วันนี้โชคดีที่เราไม่ได้อยู่กอล์ฟเดนนะครับฝากเชียร์ทีมไทยทั้ง3ทีมด้วยนะครับทั้งบุรีรัมย์เบคอนและก็ทารอนนะครับผมไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ
ปูมาแล้ว
ไปเล่น L ต่อแล้วไปเล่น L ต่อแล้ว
ไปเล่น L ต่อแล้ว